สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาผสมจันอินทผลัม เป็นดอกที่แปดนะครับคงจะ เอ่อ เป็น ดอกสุดท้ายในฤดูกาลนี้ สำหรับ พันธุ์บ่ายฮี ครับออกมาแปดจัน อันนี้เป็นจันที่แปด ก็เลยสิผสม แตกแต่เมื่อวานแล้วนะครับเยี่ยมแยมแต่เมื่อวานแล้ว จีบดอก แกะกาบจันออก แกะกาบจันแล้วก็จัด ตัดออก จันก็อาจจะบ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ก็จะผสมไว้นะครับ ผมก็จะผสมไว้ เพื่อเขาติดลูก สายจันก็บ่หลายนะครับ เป็นจันเล็กๆนะครับ แกนกลางบ่ตัดก็ได้นะครับถ้าเป็นจันเล็ก สายเขาก็บ่หลาย บ่ถือว่าเป็นจันใหญ่นะครับ คลิปปลายดอกออก นะครับจักนิดนึง นะครับ เพราะว่าจันบ่ใหญ่ครับ ลมก็แห้งอยู่ครับ คงจะบ่ออกดอกอีกละมั้งนะครับคงจะบ่มีสุดสองแล้วล่ะ เมืองแล้วนะครับเขาออก เต็มที่แล้วสำหรับปีแรก แปดจัน เออโอ้ยหนามแหลม โอ้ยลมแห้งครับ ตองเกสรเปียวนี้มัน เอากระดาษห่อ กระดาษห่อแล้วก็ผสม ใส่กระดาษปฏิทินเก่านะครับ ซึ่งเอามาห่อไว้ ห่อไว้แล้วก็ผสมนะครับกันลม เพราะว่าลมแห้งตอนเช้าๆลมแห้งนะครับอากาศก็สีเย็นๆบ่รู้ว่าจะออกจันทร์เพิ่มหรือบ่ ถ้าบ่ออกจันทร์เพิ่มก็จะได้แค่แปดดอก แปดดอกก็เพียงพอแล้วครับสำหรับปีแรก ของอินทผลัม ซึ่งก็ จันทร์ที่บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดก็ จะบ่ใหญ่นะครับ จันทร์บ่ใหญ่ จันทร์บ่ใหญ่ก็ผสมไว้นะครับเพื่อ เขาติดลูก แต่บ่ติดก็บ่เป็นหยังนะครับ เราก็ ผสมไว้ เพื่อทดสอบดอกตัวผู้เมืองว่า ดอกตัวผู้ที่ นะครับได้จากการ เพาะเมล็ด อาจจะบ่ นะครับ ได้เอากระพ่นลงไปแล้วครับ นั่นแล้วออกเกสรหลายนะครับกับพ่นลงไปเลยครับ คง มีกระเพาะนะครับ นี่ดอก ผสมหมู่บ้านนี่นะครับ ผสมซ้ำไปอีกก็ว่าเป็นอย่างนะครับเพราะเกสรเขามีเหลือเฟือ เกสรมีเหลือเฟือ ครับก็เรียบร้อย สำหรับ การผสม อินทผลัม ใน ตอนเช้านะครับช่วงเช้าๆประมาณ หกโมงครึ่งนะครับช่วงเวลาที่ อากาศกำลังชื้นๆ ก็จะเป็นการดีในการผสม ส่วนจะติดหลายติดหน่อยส่ำใดนะครับก็ต้องรอเมืองกันนะครับว่า แปดจันนี่จะให้ผลผลิต และก็ รสชาตินะครับจากการ เก็บเมล็ด อ่าเก็บเกสรนะครับต้นพันธุ์ตัวผู้เพาะเมล็ด เอามาผสม นะครับเสาร์นี้ก็คงจะเป็น จันทร์สุดท้ายของ ฤดูกาลนี้นะครับสำหรับต้นอินทผลัม พันธุ์บาฮี สีเหลืองนะครับ จันทร์นะครับจันทร์โมเมนต้นเนาะเว้าผิดเว้าถือพี่น้องเอ้ย ก็ได้ แปดจันนะครับรวมทั้งหมดแปดจัน นะครับก็ถือว่า ผสมแรกๆนะครับส่วนจัน ด้านบน ครับด้านบนนี้ ตรงปลายยอดนี้ก็ ผสมไปแล้ว นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับ ยี่สิบหกนี่มีสองจันยี่สิบเจ็ดมีสองจันนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้า มีสองจัน นะครับ แล้วก็ ถัดลงมาครับ กล่องซูมบอล ถ้าเลยสามมือไปแล้วผสมได้ก็บ่มีผลอย่างนะครับ ก็เมื่อเขาแตก เท่ากับผสม ก็ถือว่าต้นสมบูรณ์พอสมควรนะครับในการที่จะ ให้เขาออกจันทร์สำหรับต้นอินทผลัม ต้นนี้ ครับต้องรอมึงรสชาติอีก นะครับว่าการใส่เกสร ตัวผู้อินทผลัมพอเมล็ดมาผสม บ่ได้ใช้ เกสรตัวผู้ เพาะเนื้อเยื่อนะครับ เราก็ต้องรอเมืองว่าติดหลายส่ำใดแล้วก็จะคอย อ่า เก็บข้อมูลในการใส่เกสรตัวผู้มาผสมนะครับมีทั้งต้นของ พ่อใหญ่อีกส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ ต้นตัวผู้ ของดอกดินเองต้นหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นต้นน้อยๆ แล้วก็ เขาจะมีแมลงนะครับมีแมลงรบกวนครับมีแมลงรบกวนเนี่ยนะครับ แมลงเห็ดให้ใบอินทผลัม ของเฮานะครับเกิดการเสียหายก็ต้องได้ตัดทิ้งแล้วครับไปเผาไฟทิ้งเพราะว่า เขาจะขยายพันธุ์นะครับเฮ็ดให้ใบแห้ง เสียหายนะครับแมลงชนิดนี้ ถ้าได้ลงแล้วก็ จะสร้างความเสียหายให้กับ อินทผลัมใบอินทผลัมถึงบ่เฮ็ดให้ต้นใบอินทผลัมตายนะครับต้นอินทผลัมตายแต่ก็สร้างความเสียหายให้ กับการใบ นะครับเขาจะดูดน้ำเลี้ยงทั้งหมดก็เฮ็ดให้ ต้นอินทผลัมอ่อนแอ นะครับให้ผลผลิต บ่เต็มที่เดี๋ยวดอกดินก็จะตัดแล้วก็เอาไปเผาไฟ ตัดก้านใบเลยครับ นี่นะครับ ถ้า เฮาบ่ พ่นยานะครับสาร เคมีก็ต้อง มาดูแลเรื่อยๆนะครับก็ใส่ บิวเวอเรียก็ได้นะครับแต่ว่า จะอาจจะบ่ได้เต็มร้อย ซึ่งเป็นการต่ำๆเราก็สามารถที่จะตัดได้แต่การสูงๆนี่ยัง ต้องได้ให้อินทผลัมนี่สังเคราะห์แสงนะครับซึ่ง มักจะเกิดกับ การอินทผลัมในช่วงฤดูกาลปลายฝนต้นหนาว ก็จะระบาดขอบคุณเพื่อนๆนะครับสุผู้สุคนที่ เข้ามา ให้กำลังใจดีตลอดมาดอกดินก็จะอัปเดตเรื่อยๆว่าต้นอินทผลัมที่ดอกดินผสมแล้วจะให้ผลผลิตแต่ละจันแต่ละจัน นะครับหรือว่าติดลูกแต่ละจันหลายปานใด ดอกดินก็จะอัปเดตสู่พี่สู่น้องเมือง นะครับเรื่อยๆจนกว่า จะได้ชิมรสชาติของอินทผลัมพันธุ์บาฮีสีเหลือง ที่สวนดอกดิน ครับพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าขอบคุณเพื่อนๆสุผู้สุคนสวัสดีครับ